สนับสนุนโดย TrueMove H สี่ จี Plus กระจกนิรภัยสำหรับ iPhone เกรดพรีเมียมจาก HiShield สี่สองห้า degree dot com เคสแท้สั่งง่ายส่งไวได้ของจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ทีมงาน iPhone Mod dot net อาจจะสงสัยว่าที่ที่ไหน อืมให้ทายครับ เฉลยเลยดีกว่า ใกล้ๆบ้านเรานี่ครับ Apple Orchard Road นะครับ หรือว่า Apple Store ที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเอง ซึ่งมีกำหนดการเปิดตัววันพรุ่งนี้ Grand Opening นะครับ ตอน สิบ โมงที่เวลาตามท้องถิ่นนะครับ หรือว่าประมาณ เก้า โมงของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะพามาพรีวิวดูก่อน เพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดให้บุคคลภายนอกเข้าไปข้างในนะครับ ผมจะเก็บภาพบรรยากาศของบางส่วน ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือทางเจ้าหน้าที่ทาง Apple ของเขาเนี่ย ก็ซักซ้อมเตรียมพร้อมเพื่อที่จะจัดกิจกรรมเปิดตัวแล้ว Grand Opening Shop แห่งนี้ครับ ในวันพรุ่งนี้ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับสำหรับความพิเศษของ Apple Orchard Road แห่งนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ พลังงานต่างๆ หรือพลังงานไฟฟ้าที่ถูกใช้ใน store แห่งนี้ครับ ผลิตจากพลังงานสะอาดล้วนๆ เพราะว่าข้างบนของ Apple Store แห่งนี้ครับ จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เอาไว้นำพลังงานต่างๆครับ เข้ามาใช้ใน Apple Store แห่งนี้นะครับผม อันดับที่สองต่อไปก็คือความน่าสนใจก็คือตรงกระจกครับ กระจกทางด้านหน้าข้างด้านหน้าของ shop นะครับ เขาจะใช้กระจกแผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวเต็มเลยนะครับ จะมีความสูงประมาณ สิบสี่ เมตรครับ จากพื้นถึงด้านบน เป็นแผ่นเดียวเลยไร้รอยต่อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะนำกระจกแผ่นนี้แหละประมาณ สิบสาม แผ่นนะครับ มาเรียงต่อๆกันนะครับ ให้มันเต็มข้างหน้าของ shop นี้เลยนะครับ ทาง Apple ได้แจ้งว่า Apple Store แห่งนี้ที่ใช้กระจกแบบสูงแล้วเป็นเต็มแผ่นเนี่ย แล้วเขาพยายามที่จะแบบลดรอยต่อให้ได้มากที่สุด ลดรอยต่อคืออะไร ลดรอยต่อของ Apple นะครับ ก็คือด้านในของ Apple Store กับด้านนอกที่เป็นโซนของถนนออชาร์ดหรือว่าตัวแทนของประเทศสิงคโปร์นะครับ เขาต้องการที่จะให้มันมีรอยเชื่อมต่อระหว่าง Apple กับสิงคโปร์เนี่ยให้น้อยที่สุดครับสำหรับความพิเศษต่อมานะครับผม Apple Store Orchard Road แห่งนี้ถือว่าเป็น Apple Store แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็คือในโซนอาเซียนบ้านเรานี่แหละครับ บอกเลยว่าสาขานี้ถ้าใครอยากมานะ จากประเทศไทยเดินทางมาง่ายๆครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองบินแค่สองชั่วโมงก็มาถึง Apple Store ที่แท้จริงอยู่ใกล้ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงกันบ้างครับผมบรรยากาศพรีวิว Apple Orchard Road ที่สิงคโปร์ ให้ชมกันไปเบื้องต้นครับ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอน เก้าโมงเช้าในประเทศไทย ทีมงาน iPhoneMod จะเกาะติดสถานการณ์แล้วก็พาทุกท่านเข้ามาชม Apple Store แห่งนี้ว่าภายในมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ติดตามชมกันให้ดีทาง Facebook Live ไอโฟน มอด ดอท เน็ต แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับ Apple ดีๆ จากพวกเราอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ